วัสดีค่ะพ่อแม่ค่ะ พบกับช่องกุ๊กไก่อภิสราลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะสี่โมงเย็นแล้วนะคะ มา มาบ้านพี่ไบเออร์ค่ะ พี่ไบเออร์ชวนมาบ้านนะคะ นี่บรรยากาศดีมากๆหนูสะออนแต่ภูเขานี่ล่ะบ้านหนูบ่มีภูเขาหนูเลยอยากย่างไปเล่นแรงบรรยากาศบ้านพี่ไบเออร์ดีมากเลยค่ะอืมแบบเห็นภูเขาเลย หมู่บ้านแบบน่าอยู่มาก อันนี้ อันนี้ก็เป็นบ้านพี่ไบเออร์นะคะ อันก่อนท่านี่ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วด้วยค่ะ เบื้องแนวพ่อแม่ค่ะบรรยากาศดีหลายหนูชื่นชอบมาก แล้วก็แบบบ้านพี่ไบเออร์เกิดแบบว่าเปิดร้านกาแฟนำนะคะ พี่ไบเออร์ซึ่งเป็นคนที่เป็นคนที่แต่งหน้าให้หนูตอนนั้นแบบ แดนที่อยู่ใจเกินร้อยนะเออที่อยู่ ไม่ใช่อันนั้นแม่บีที่อยู่สาวน้อยนานๆนะคะเจ็ดแปดปีแล้ว
ต้องราวกันฟัง
นี่ค่ะเจ้าของบ้าน
พาหมูมานอนบ้านกับพ่อได้ขายน้ำแก้วซองแก้วอยู่
โอ้ยตายตายตายกินฟรีได้ป่ะนี่ดูอย่างเงี้ยบนภูเขาแห้งอันนี้มันอยู่บ้านฉันเลย
ขี่รถไปข้าวเดียวเลยนี่ภูเขา
ย่างไปบ่ได้ติอยากเบิ่งภูเขาสำรวจตัวตาก่อน ต้นไม้โอ้ยแม่ขาหนูชื่นชอบหลายพวกนี้บ้านน่าอยู่มากหนูชอบมากเลยอ่ะ บรรยากาศแบบมีอะไรเขียวๆเยอะๆ แบบนี้เธอไปซักผ้าบ่แอนแอน
นี่เด้อข้าวขายหลังบ้าน
โอเคแม่ นี่นะคะ ก็เลยพากันไปซื้ออิหยังมากินค่ะ แบบสับ พี่แบงค์ร้อยก็มานะคะ แต่ว่าพี่แบงค์ร้อยมาถึงก่อนแล้ว พี่แบงค์ร้อยก็เลยนอนอยู่ในบ้าน อันนี้เขาเรียกต้นอะไรวะ สามพันยอดสามพันการอหย่างจำบ่ได้แต่ว่า ต้นไม้แบบนี้เหมือนที่อยู่บ้านหนูหลายอันมากเลย ต้นไม้ประดับ นี่ บรรยากาศดีมากหนูชื่นชอบภูเขามากที่สุดในโลก มันขี่รถไกลบ่วะพี่สน
ไก่ ไก่แห้งอ่ะ
เฮาอยู่ส่ำนี้คือทรงแบบว่าไกลๆภูเขาหนึ่ง มีร้านขายกาแฟ
ก็บ่ไก่ปานใด
บ้านพี่ไบเออร์
ประมาณสามกิโลสี่กิโล
บรรยากาศดีเนาะ อันนี้คือหมูกระทะที่ไปซื้อมานะคะ กับพี่ไบเออร์ สปอนเข้าได้นะคะ คลิปนี้เบิ่งนะคะไม่จะได้กิน บรรยากาศดีหลาย แล้วหนูก็จะไปซักผ้า มันคาเฟ่เลยแกจัดร้านได้แบบสวยมาก คุณแม่พี่ไบเออร์นะคะ พี่สวัสดีครับ นี่ หนูก็เลยมาถ่ายคลิป ตอนแรกหนูว่าจะไม่มาแล้วเลยชวนมานำหนูก็เลยมาค่ะ หนูก็เลยเออ มาชมบ้านพี่สาว
อะ
ก็เลยมา
อะไรอ่ะ เอามากินเอง
โอ้ คิดฮอดยายอยู่บ้านเลยค่ะ
มาฮอดก็ได้แล้วงานน่ะตะวันบ่าย
เลาสิมามากวาด หญ้าหน้าบ้านแบบนี้ล่ะ
หยุดเหรอ
เนี่ย
ฮะ
หยุดเหรอไหม
ยัง
เอาไม่เหมือนบ้านน้ำเลยนี่
แม่นมาแต่เอียนกับกับ
มากเลยนะ
เอีย
เอเราเหรอ อีปีเหรอ
อืม
ไม่ใช่เหรอ
หนูอยากย่างไปเดะ
เยี่ยไปไหน
<laughs> แต่ว่าเพิ่นไกล
เรียกว่า
หนูชอบมากเลยอะ แบบ
แต่กูส่วนคือว่าบ่มา
บรรยากาศดี อันนี้คือแบงค์ร้อย
ไปบังคับมันมา
ตุ่ม
ส่วนคือบ่มา
แอนแอน
แต่ว่าแล้วกูก็หอดเป็นเก่าโม่ห่วย
ฟังเขา
นี่นะคะพ่อแม่ค่ะ หนูก็สิมาถ่ายชมบรรยากาศ บ้านพี่ใบเอิญนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรกิน น่าจะถ่าย ถ่ายอีกทีได้ตอนเย็น แต่ว่าซื้อได้กินแบบอังแห้งค่ะ ซื้อได้กินแบบสุดพลัง หนูคิดฮอดบ้านหลาย นี่ จัดบ้านได้แบบสวยมาก บ้านในฝันเลยค่ะนี่แบบอบอุ่นแล้วก็ร่มรื่นมากๆ ชื่นชอบหลาย อ้าย ประทับใจพี่ไบเออร์ ต้องขอบคุณพี่ไบเออร์มากๆนะคะวันนี้ มาเล่นกับสิสังสรรค์ค่ะ กินหมูกระทะกัน กินส้มตำ วันพักแรมของเรานะคะ ค่ะ แล้วแต่ไปอีกหนึ่งมื้อก็ถือว่าเติมพลังไว้ในตัวค่ะพ่อแม่ค่ะ บ่เป็นหยังดอกค่ะ ก็ ก็ตามสถานการณ์ทำงาน ช่วงนี้จะทำงานวันเว้นวันนะคะ รอลุ้นไปเป็นมื้อว่าแบบเจ้าภาพสิจัดได้บ่ ให้จัดบ่ แต่ละงานแต่ละงานไปนะคะ ก็สู้คือเก่าค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ เราก็จักสิว่าจั่งใดก็ปรับตามสภาพ อ่า สถานการณ์บ้านเมืองนะคะ ก็อยู่ในช่วงไว้อาลัย เราก็ มันก็บ่แม่นแต่เราเนาะค่ะ วงอื่นเพิ่นก็ต้องลุ้นคือกัน แต่ว่าได้ยินว่างานปิดวิก เขาเจ้าน่าจะไม่ให้ลงแล้ว แต่ว่าหนูก็ต้องรอดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ในช่วงต้นเดือนหน้าประมาณวันที่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวันที่หกถึงวันที่เก้า มันจะเป็นงานของคิวลงกทม ต้องรอเบิ่งอีกรอบว่าจะได้ไปบ่นะคะ แต่ว่างานอีหลาอุ๋งอิ๋งก็จัดได้แล้วก็ งานเดือนนี้จัดได้นะคะ ตามปกติ โอ้ย ขออภัยในเสียงรถด้วยค่ะ เรือนติดถนนใหญ่ ไม่ติดถนนเส้นผ่าน นี่หนูก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ เพื่อแบบผู้ใดคิดฮอดบ้าน คือจั่งหนูนะคะ ก็ถือว่าได้ถ่ายคลิปไปในตัวค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ ปกติจะถ่ายอยู่งาน แต่ว่าอยู่งานไม่ได้ถ่าย เพราะว่ารีบมานี่เลย นี่ เดี๋ยวหนูถ่ายรูปหน้าปกก่อน ถ่ายตามภาษาหนูเลยล่ะค่ะ คิดฮอดบ้านหลาย ยิ่งมาเห็นแบบนี้ยิ่งคิดฮอดค่ะ ถ้าวันที่หกถึงเก้าไม่ได้ไปก็เออ ก็จะกลับบ้านก็ถือว่า ได้ไปฮีลใจอีกรอบนะคะ มาฮอดนี่ก็สี่โมงแลงแล้วค่ะ ก็สิได้นอนตอนแลงตอนค่ำก็ถือว่าได้พักไป แต่ว่าแนวกินแบบจัดเต็ม พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนที่จะสนับสนับสนุนลูกสาวแล้วก็พี่พี่ไบเออร์ พี่พี่ซอน พี่แบงค์ร้อย แล้วก็พี่แอน ก็ จะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันพักแรมนะคะ เราก็ต้องใช้ตังค์ที่เราหาเก็บไว้ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงาน มันก็ขาดรายได้ไปมื้อหนึ่งเลย
น่าอยู่ปะเนี่ย
น่าอยู่แรงแม่สับ โอ้ น่ากินหลายเนาะ เป็นตามีผู้สนับสนุนเราบ่นี่แม่
ที่สุด
เนาะ
มารอบนั้นก็ซาดกระเทยเต๊ะ
ถ่ายก่อน สับคัก จะไปซักผ้าแล้ว ซักผ้าแบบสับสับก่อน ซักมือเด้อบ่ซักเครื่อง โอ้ บรรยากาศดีนะจนคิดฮอดบ้านแหม เฮ็ดจั่งใด ไห้ได้บ่ นอนไห้ได้บ่นี่แม่ นี่แหละค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ค่ะ หนูจะขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ หนูจะมาถ่ายให้ดูใหม่ เพราะว่าหนูจะไปซักผ้า เดี๋ยวมันสิมืดก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่แบบให้กำลังใจหนูตลอด ที่แบบถ่ายหยังกะเบิ่งกะคอมเมนต์ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูดีใจมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ